โอเคครับมาดู การซ่อมแซม ไฟฟ้าครับ ของ การไฟฟ้าหล่มสักครับ ไฟช็อตไม่ ถึง5 นาทีครับ รถไฟฟ้าถึงที่ครับ มีรถตำรวจครับให้ความสะดวกสบาย กันให้เหตุ <laughs> เดี๋ยวเราคอยดูครับตอนนี้ก็ วิ่งไปเตรียมอุปกรณ์อยู่ยังไม่มาเลย นี่เราจะส่งคลิปไปยาวๆครับ ยาวๆไปนะครับ ดูการทำงาน ต้องใส่ถุงมือครับกันไฟครับ การทำงานรวดเร็ว คนก็อยากสงสัยครับเกิดอะไรขึ้นอ๋อไฟ สายไฟแรงสูงขาดระเบิด3 ที ทดสอบ ระเบิดอีก1 ทีครับ ตอนนี้ก็ต้องมา ต่อสายครับ ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถูกใจครับถูกใจให้ผมด้วยครับ หรือติดตามเพจผมก็ได้ครับผมจะไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับ นะครับยกไปแล้วครับกำลังจะยกขึ้นยกลงครับทดสอบ หน้าธนาคาร ไทยพาณิชย์หล่มสักอำเภอ หล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ การทำงานไว โอ้ยาวแล้วครับตอนนี้ ของผมไป2 นาทีกว่าแล้ว ไลฟ์ สี่แยกหล่มสักนะครับสี่แยกหล่มสัก YouTube คันนี้ครับดูการ ต่อสายไฟของการไฟฟ้า สงสัยอุปกรณ์ยังไม่พร้อมครับก็เลยยังไม่ขึ้น ต้องรอก่อนนะครับ อุปกรณ์ยังไม่พร้อม <laughs> ไลฟ์สดจังแล้ว อย่าลืมนะครับกดถูกใจด้วยนะครับ ไลค์กดถูกใจกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เพื่อการพัฒนาของผมครับผม เพิ่งทำผลงานครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ